ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ แล้วก็มาชมต้นแม่เขานะคะ ตัวนี้นะ ที่เราเก็บเอาไหลของเขานะคะ ไหลของเขาไปชำต้นนี้นะคะ ต้นแม่สวยมากเลยค่ะ นี่นะ ใบใหญ่ๆนะคะ เท่ากระด้งเลยนะคะ ตัวนี้ ใหญ่กว่าบอนกระดาษนะคะ ใบเขาใหญ่มากนะคะ สังเกตจากฝ่ามือเล็กนิดเดียว ใหญ่มาก ก็สูงประมาณสองเมตรนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ขนาดเขายังไม่ได้เป็นถุงนะคะ จริงๆพัฒนาการเขาก็จะมีถุงตรงนี้เนาะ จะมีถุงห่อเข้ามาอีกนะคะ เพื่อนๆ แต่ต้องรอดูอีก เพราะว่าเรารื้อ รื้อเข้าไปนะคะ สภาพตอนรื้อไปนะคะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะคะ เราก็จะทำการบำรุงนะคะ ใส่ปุ๋ยให้น้องนะคะ ใส่ปุ๋ยให้น้องนะคะ แล้วก็ทำการค้ำไม้ค้ำให้เขาตรงขึ้นไปนะคะ เนื่องจากเขาเอนหาแสงเนาะ เขาเอนหาแสงก็จะส่องไปทางโน้น ใบใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ มาลื้อ ลื้อรากของเขาไปชำนะคะ เมื่อตะกี้ โอเคเนาะเพื่อนๆ สำหรับถุงเงินถุงทองนะคะ ก็เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ สำหรับท่านใดที่อยากจะปลูกหรืออะไรยังไงนะคะ ก็ฝากกดติดตามดูในเพจของเรานะคะ เราก็จะทำวิธีการปลูกให้เรื่อยๆนะคะ ถ้างอกออกมาเยอะนะคะ เราชำได้เยอะเราก็จะแบ่งปันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ในราคาย่อมเยาเนาะ ตอนที่เราซื้อมาก็เป็นงอกติ่งงอกเล็กๆเนาะ ต้นนี้นะคะ ที่งานเกษตรมุกดาหารอย่างที่เคยพูดในคลิปไปเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนๆขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ถุงเงินถุงทองของเรานะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เป็นพืชที่เหมาะแก่การปลูกประดับประดา แล้วก็เป็นไม้มงคลนะคะ ไม้ฟอกอากาศที่น่าปลูกเลยทีเดียวนะคะ เลี้ยงง่ายนะคะ ถ้ายังไงเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆอยากดูต้นอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ รดน้ำให้ชุ่มเนาะ ทำให้มันชุ่มก่อน เพราะว่า เราจะไม่ได้รดนะ พอเราชำแล้วเราจะไม่ได้รด ชุ่มนิดนึง เจ้าตัวนี้เขาชอบความชื้นพอสมควร จริงๆถ้างอกกับดินทรายก็น่าจะขึ้นนะคะเพื่อนๆ กับทรายเนาะ กับทรายน่าจะงอกเหมือนกันนะ แต่เราจะ ทำวิธีนี้ก่อน อ่ะพอ พอชุ่ม ทำลงในกระบะเดียวกันเลย แช่น้ำยา บี วัน มาเรียบร้อยเนาะ โรยด้วยพีทมอสนะคะ อ่ะพอ ถุงพลาสติกนะคะ ถุงพลาสติกครอบเลย โดนกล้องแป๊บนึงนะ ก็ครอบไว้นะคะ ครอบพลาสติกไว้ โอเคค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอันเสร็จเนาะ การชำ การชำถุงเงินถุงทอง เจ้าถุงเงินถุงทองนะคะ เพื่อนๆ ถ้ายังไงก็ รอ ติดตามกันต่อไปนะคะว่า จะงอกไหมหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็อันนี้ทำสาธิตให้ดูนะคะ ในส่วนที่เหลือที่แช่น้ำยา บี วัน อยู่นะคะ เดี๋ยวก็พี่ก็จะ ทำการชำลงในกระถางต่อนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากติดตามสำหรับคนรักต้นไม้นะคะ tonmai sabaijai นะคะ ก็ เอ่อ นี่นะคะ ไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ ต้นไม้สวยๆด้วยกันนะคะ แชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะคะ ก็คือเป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แบบ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ แต่ว่าก็คือเราทำแบบง่ายๆ แต่ว่าได้ผลนะคะ ก็ ใช้ระยะเวลาปลูกมาก็นานพอสมควรแล้วค่ะเพื่อนๆ บาง พืชบางตัวเราก็ใช้เวลามาตั้งแต่ปีหกสามนะคะ จนตอนนี้ก็ปีหกห้าแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ ตัวที่เป็นกระแสนิยมกัน โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เพื่อนมีความสุขกับการปลูกต้นไม้และวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ เพื่อนๆหลายๆคนที่ทำงานอยู่ก็ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะคะ เพื่อนๆ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ